รถอะไร
วีโก้
รถเบนซ์
ถ้าส่งรูปมาสวยมากของจริงด้วย สวยเลยสวยเลย
ของจริงคืออะไรแม่
ของจริงเลยคือ คนอีสานมักจะเป็นอย่างนี้เถิดเทิง
แมนครับมูกันมันดี ความเชื่อผมผมเคยเจอผี ผมเคยเจอผีแล้วผีตามนอนไม่หลับ
จะบอกว่าพระก็ไม่ช่วยอะไร เพราะว่าต่อให้ใส่เนี่ย นี่เจอมาแล้ว
ของพี่ของเก๊ไง
แปลว่าพระที่เขามีไม่จริง
อาจจะเป็นพระที่มีเมตตาครับ
อุ้ย
หลวงพ่อก็บอกไม่เป็นไรก็ friendly หลวงพ่อ
นี่ดีกว่าความเชื่อ
friendly
หลวงพ่อ friendly สายแทงกระจุยกระจายแปลว่าพระสายไหน
สายบวกครับ
และพระที่คนตีกันแขวน
เอ๊ะพระใส่เหนียวอีก
พระสายอะไรนะ
พระใส่เหนียว
คือยิงไม่เข้า
พระใส่เหนียว ยิงไม่เข้า
แทงไม่เข้า
แทงไม่เหลือ
เราพกกี่บาทเวลาเราพก
บาทเดียวแม่
บาทเดียวด้วย
บาทเดียว
บาทเดียวมันจะไปจ่ายอะไรได้เยอะแยะวะ
โอ้แม่ใครจะไปพก10 บาทตรงกำแท่งเท่าแขนเลยถือไปผมไม่ไหวอะแม่ กินกับเขาคือสีแสบอยู่ครับ มันเป็นแบบเอาจอยแจมไหมแม่ แบบ
เวลาไปกองอะผมจะพกกระเป๋าแบบ
ยาดมครับ
ยาดมปากกาไฮไลท์มีลิปมันมีแบบพวกวิตามิน
หลักๆเห็นยาเขียว น้ำหอม
น้ำหอม
เฮ้ยมีทุกอย่างเลยอะ
power bank
ครับ เอารถใส่ไปได้เขาใส่ลงไป มันกรอบครับ มันกรอบแล้วก็ ยำเข้าไปเลยมันควบเลย
มาแล้ว